กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ ลูกชายวัย 13 ขวบ เขาเป็นคนเอาแต่ใจ และออกจะค่อนข้างดื้อ บางทีก็ไม่อยากไปโรงเรียน ไม่อยากทำตามกฎเกณฑ์ระเบียบต่างๆ หนูได้พยายามสั่งสอนให้เหตุผลกับเขา เขาก็ไม่ค่อยจะฟัง ต่อไปถ้าหนูจะปล่อยเขา ให้เขาได้รับโทษตามระเบียบต่างๆ อันนี้จะเป็นบาปหรือจะเป็นการปล่อยปละละเลยหรือไม่เจ้าคะ
ถ้าเขายังอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของเราอยู่เราก็ปล่อยไม่ได้ ถ้าเราไม่สามารถควบคุมดูแลเขาได้เราก็ต้องไปอาศัยที่ที่เขาควบคุมดูแลได้ คือส่งไปโรงเรียนดัดสันดานเนี่ย ไปบวชเป็นเณรก็ได้ หรือไปอยู่ตามโรงเรียนกินนอนก็ได้ ที่เขาจะต้องทำตามกฎตามระเบียบ ถ้าเขาอยากจะแหกกฎแหกระเบียบก็ทีนี้ก็เป็นเรื่องที่เราช่วยไม่ได้แล้ว เราก็ทำของเราเต็มที่แล้ว เมื่อเราไม่สามารถควบคุมบังคับเขาได้เพราะเราเป็นพ่อเป็นแม่เขาเขาไม่กลัวเรา เราก็ต้องอาศัยคนอื่น ไปฝากอยู่กับคนอื่นไปอยู่กับโรงเรียนกินนอนที่เขามีกฎมีระเบียบที่ทุกคนต้องปฏิบัติตามกัน ถ้าเขายังฝ่าฝืนกฎระเบียบก็ถือว่ามันเป็นกรรมของเราของเขาเสียแล้วที่เราก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกรรมของเขาต่อไป ต่อไปเขาก็ต้องไปทำอะไรเสียหายแล้วก็จะถูกลงโทษ แล้วเขาจะมาโทษเราไม่ได้ ถ้าเราไม่สอนเขาไม่ห้ามเขาเขาอาจจะ มาโทษเราทีหลังได้ทำไมพ่อไม่บอกทำไมแม่ไม่บอกว่าทำอย่างนี้ไม่ดี นี่พ่อบอกแล้วแม่บอกแล้วว่าทำอย่างนี้ไม่ดีอย่าทำนะทำแล้วจะมีโทษตามมา แต่ถ้าดื้อไม่ฟัง เหมือนกับอยากจะไปเล่นกับไฟก็ช่วยไม่ได้นะเวลาเล่นกับไฟถูกไฟเผาแล้วก็จะไปโทษคนอื่นไม่ได้ เพราะคนอื่นก็บอกแล้วว่าอย่าไปเล่นมันอันตรายมันเป็นพิษเป็นภัย เราก็ทำได้เท่านี้แต่เราต้องทำสุดความสามารถของเราก่อน ไม่เช่นนั้นเรา จะรู้สึกไม่ดีเราจะรู้สึกไม่สบายใจในภายหลังว่าเรามีส่วนในการที่ทำให้เขาเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเราทำหน้าที่ของเราแบบเต็มที่แล้วสอนแล้วบอกแล้ว ส่งไปโรงเรียนดัดสันดานแล้วเขาก็ยังแหกข้อแหกกฎอยู่อันนี้ก็เป็นถือว่ามันเป็นกรรมของเขาเป็นสันดานของเขา